วันนี้คุณจะได้พบกับเบื้องหลังการผลิตน้ำผึ้งคุณภาพสูงจากสุภา beefarm ที่ทั้งสะอาดปลอดภัย เปี่ยมไปด้วยคุณค่าในการดูแลสุขภาพ ทั้งการเลี้ยงผึ้งในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ กระบวนการสกัดน้ำผึ้งที่พิถีพิถัน และเคล็ดลับการดูแลสุขภาพน้ำผึ้งทุกหยด คุณสงสัยไหมว่าน้ำผึ้งที่ดีจริงๆ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปหาคำตอบกัน สุภา beefarm วันนี้ เราจะพาคุณไปสัมผัสกระบวนการผลิตน้ำผึ้งคุณภาพสูง ทีละขั้นตอน ทั้งการเลี้ยงผึ้งและการดูแลรังผึ้งไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์ที่รักษาความสดและคุณค่าของน้ำผึ้งไว้อย่างเต็มเปี่ยม มาดูแต่ละขั้นตอนกันเลยค่ะ 1. การเลี้ยงผึ้งในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ที่สุภา beefarm เราเลือกตั้งรังผึ้งในพื้นที่ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ผึ้งได้รับอาหารที่เป็นธรรมชาติ 100% ไม่มียาฆ่าแมลงและสารเคมีใดๆ การเลี้ยงผึ้งในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ช่วยให้น้ำผึ้งมีสารอาหารมากขึ้น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการอักเสบ และส่งเสริมสุขภาพผิวพรรณ 2. การตรวจสอบและดูแลสุขภาพของผึ้งอย่างสม่ำเสมอ ทีมผู้เชี่ยวชาญของเราคอยดูแลสุขภาพของผึ้งด้วยวิธีธรรมชาติ เช่น การตรวจสอบและปรับเปลี่ยนอาหารเสริมตามฤดูกาล ช่วยให้ผึ้งแข็งแรง ผลิตน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์ ปราศจากสารปนเปื้อน เป็นน้ำผึ้งที่ดีต่อสุขภาพ ลดปัญหาการแพ้ และเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย 3. การเก็บน้ำผึ้งอย่างพิถีพิถัน เมื่อผึ้งสร้างน้ำผึ้งเต็มที่ เราเก็บน้ำผึ้งด้วยวิธีไม่ทำร้ายผึ้ง และไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งที่เก็บอย่างระมัดระวัง คงคุณค่าทางสารอาหาร ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรัง และฟื้นฟูร่างกาย 4. การสกัดน้ำผึ้งด้วยเทคนิคพิเศษ น้ำผึ้งถูกสกัดออกมาอย่างระมัดระวัง โดยใช้กระบวนการที่รักษาความสดและคุณค่าทางอาหาร การสกัดที่พิถีพิถันช่วยรักษาสารอาหารในน้ำผึ้ง ทำให้น้ำผึ้งมีสรรพคุณในการช่วยเสริมระบบย่อยอาหาร และบำรุงระบบประสาท 5. การบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยและรักษาคุณภาพ น้ำผึ้งถูกบรรจุในขวด PET Food Grade ที่ป้องกันแสงและอากาศ ทำให้คงความสดใหม่ได้นาน บรรจุภัณฑ์ที่ดีช่วยรักษาคุณค่าของน้ำผึ้งให้คงอยู่นาน ช่วยป้องกันการเสื่อมของสารอาหาร และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ในระยะยาว แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย